ทำไม intro มันนานจัง
มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา <laughs> ดูเจ็บเจ็บช้ำมากเลย <laughs> โอเค วันนี้เรามามาแบบโหมดจริงจังนะครับ ก็คือเสื้อ
จริงจังที่แบบว่าคิ้วหนาๆสีดำ
นั่นมันใครวะเด็กชื่อเด็ก วันนี้เรามาด้วยเรื่องจริงจังนะครับ จริงจังที่คิ้วหนา <laughs> สวัสดีครับผมปอนนะครับ ปอนด์ดูเว็กแล้วก็โอซิสนะครับ ใครสนใจก็ลองเข้าไปดูได้
อืม
แค่นั้นเลยครับ
อ่ามีหน้าที่อะไรในเพจ PortoShop หรือว่าช่อง Sunfes เหรอครับ
เอ่อ มีหน้าที่เป็นตัวประกอบครับ
คือเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหม
เออว่ะเป็นพรีเซนเตอร์
<laughs> ลืม ลืมอะครับ ก็วันนี้เราจะมาแถลงการอะไรนิดหน่อยนะครับ พอดีว่าก่อนหน้านี้นะผมเสื้อของ Sunfes เนี่ยก็ได้ขายดิบขายดีไปหลายหลายหลายตัวแล้ว เราก็ได้ผลิตล็อตใหม่เรื่อยๆ ตอนแรกเนี่ย เราผลิตที่ที่นี้นะครับผมที่หนึ่งที่หนึ่งนะ ที่หนึ่งปุ๊บปรากฏที่หนึ่งเสร็จปุ๊บเราก็ผลิตหลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนไปเป็นที่สองส่วนที่สุดท้ายเนี่ยก็คือที่สามซึ่งที่สามเนี่ยทุกคนมันมีปัญหานะครับในล็อตเสื้อใหม่ทั้งหมดเลย นี่คือเสื้อ วี สาม ที่ผลิตโดยที่ที่สองโรงงานที่สองนะครับผมก็ผลิตได้ดีมาก แต่ว่าอยู่ๆเนี่ยรู้สึกว่าผมจะโดนเทนะครับ <laughs> อยู่ๆเขาก็ไม่ผลิตให้ผมอีกเลย ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน ผมก็งงอยู่ๆเขาหายไปเลยครับผม ผมก็เลยไปหาที่ผลิตใหม่ ซึ่งที่ผลิตใหม่เนี่ยก็คือที่สามที่มีปัญหา อันนี้คือเป็นที่สามนะครับผม
แขนกุดซะด้วย
<laughs> ไม่ใช่ จะเห็นได้ว่าลายมันแบบว่ามันดูแบบมันดู drop ลงจากเวอร์ชั่นเก่า เอาอันเก่ามาให้ดูดิ ที่ที่เก่าที่สองอันอันที่สองนะผมมันจะมีความเงาความแบบว่าดูแบบดูดีกว่า ไอ้ล็อตล่าสุดนี่คือแบบมันจะเป็นแบบนี้นะครับผม และล็อตล่าสุดเนี่ยก็มีปัญหาอย่างหนึ่งคือ เวลาซักนะครับ มันจะยับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดู คือไอ้ตอนแรกอะที่เราเคยอำกันนะครับว่าซักทีเดียวเสื้อยับหรืออะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องจริงครับทุกคนครับ
<laughs> กลายเป็นผ้าเช็ดตีนของจริงแล้วครับ
คือล็อตก่อนหน้าเนี่ยที่ผมได้ขายไปมันไม่ไม่มีปัญหานะ แต่ล็อตล่าสุดเนี่ยคือยังขายไปได้ไม่ไม่เยอะนะครับผม
ก็ถือว่ายังโชคดี
ใช่ยังโชคดีที่มีคนซื้อไม่เยอะ แล้วพอดีว่ามีคนส่งข้อความมาในเพจนะครับ บอกว่าเสื้อมันยับซักแค่ครั้งเดียวเสื้อยับมากทั้งที่เวอร์ชั่นเก่าเสื้อแบบที่เก่านี่คือแบบซักกี่รอบกี่รอบก็ไม่เป็นอะไร พอรู้ปุ๊บเนี่ยผมก็เลยรีบเอาเสื้อเนี่ยลองไปซักดู
ปรากฏว่า
นะครับ โหเป็นเนี่ย
หน้ายู่เลยครับ
คือหน้ามันยับมาก เดี๋ยวจะให้ภาพดูนะครับผมก็ต้องขออนุญาตเอาภาพที่คนที่เขาสั่งซื้อไปเอามาให้แล้วกันนะครับ แต่มันมีทางแก้อยู่อย่างหนึ่งแต่ว่ามันจะเพิ่มความยุ่งยากให้ทุกคนนะครับ
ใช่ นั่นคือการรีดนะครับ
ใช่ คือพอเราซักมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีรอยยับอย่างนั้นนะครับผม คือในกล้องอาจจะไม่เห็นรอยยับนะทุกคน แต่ว่ามันจะเป็นเหมือนรอยแบบมีอากาศเข้าไปอ่ะ ผมก็ไม่รู้เขาสกรีนยังไงทุกคน ผมเซ็งมากเลยครับ ผมไม่อยากขายเลยครับ เพราะว่าผมแค่ไม่ไม่อยากเอาแบบสิ่งที่มันไม่ดีๆแบบไปขายถูกป่ะ ผมขายมาตลอดเนี่ยผมพยายามแบบว่า ขายอันที่มันที่มันดีๆอ่ะทุกคน และทางที่เขาผลิตเสื้อให้ผมเนี่ยเขาก็บอกว่าเวลาซักนะครับคุณก็กลับด้านเอาแล้วกัน แล้วก็ซัก เวลารีดก็กลับด้านแล้วก็รีดเอาอย่างเงี้ยทุกคน ซึ่งผมคิดว่าคนมันจะใส่เสื้อทั้งทีมันต้องมาขนาดนั้นเลยเหรอ ยกเว้นคนที่เขารักเสื้อจริงๆนะครับ ผมก็เลยจะถามทุกคนว่าถ้าเกิดว่าผมจะแจกฟรีเนี่ยทุกคนจะเอาไหมครับ แต่ดีนะผมผลิตยังไม่เยอะเท่าไหร่ทุกคน เพราะว่ามันเป็นร้านใหม่ไง ร้านที่ผลิตเสื้อใหม่ผมก็ไม่อยากจะเสี่ยงแบบผลิตทีเดียวเยอะๆ เพราะว่ากลัวว่าผลิตมาแล้วจะเป็นอย่างเงี้ย ก็ผลิตมาแค่ประมาณ สามสิบ นะครับ มีแค่เวอร์หนึ่งกับเวอร์สามนะครับที่ผลิตล็อตใหม่ ส่วนเวอร์สองนี่ยังขายไม่หมดล็อตเก่านะครับ
ถ้าใครจะเอานะครับก็สามารถ inbox
ติดต่อมาที่เพจได้
เออ
PortoShop
นะแต่ว่าเราจะขอเก็บค่าส่งนะครับ เพราะว่าค่าส่งมันแพง
แค่ ใช่ ค่าส่งอย่างเดียวนะผม ห้าสิบ บาทพอนะครับ คือถ้าใครอยากจะเอาไปตั้งโชว์หรือเอาไปถูพื้น หรือจะเอาไป <laughs> ทำที่โพกหัว
เอาไปเป็นถุงเท้า
ถึงแม้ว่ามันจะรีดแล้วมันกลับมาเรียบ แต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราซักไปเรื่อยๆ ใช้ไปเรื่อยๆ มันจะเสื่อมมากกว่านี้ เสื่อมสภาพมากกว่านี้แน่นอน หน้า SUNFESOverload นี่จะยับยุยี่เลย แบบหน้าหน้าเหี่ยวเลยทุกคน
แต่
ถ้าเกิดว่าไม่มีคนเอาเลย ไม่มีใครอยากได้ ไม่มีใครอยากเอาเลยก็
ก็ค้างอยู่อย่างนั้นค้างอยู่อย่างนั้น
ปล่อยให้เน่าไป
ปล่อยปล่อยให้ปลวกกินไปครับ
นี่คือโรงงานสอง ซักเท่าไหร่ก็ไม่หลุดไม่อะไร คือดีมากสีสดเงาวับ อันนี้คือสวยมากผมบอกเลย
นี่ลายมันดูแบบลายมันดูหนาๆด้วยครับ
ใช่ลายมันเงาเงาคือการสกรีนดีมากครับ ผมก็ไม่รู้จะทำไงนะทุกคน คือเราอุตส่าห์จ้างทำเสื้อมา ก็ดันมาเป็นอย่างนี้ สรุปคือขาดทุนหมดเลยนะครับ ไม่ได้ตังค์สักบาทเดียว นั่นแหละทุกคนใครที่สนใจอยากจะเอาก็สามารถนะครับส่งข้อความมาที่แฟนเพจ PortoShop ได้เลย แล้วก็บอกว่าจะเอาเสื้อนะครับ มีเวอร์หนึ่งกับเวอร์สามนะครับผมที่เป็นล็อตใหม่นะ ส่วนเวอร์สองนี่เป็นล็อตล็อตเก่า ซึ่งไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เวอร์สองคนสั่งไม่เยอะเท่าไหร่ครับส่วนมากจะสั่งเวอร์หนึ่งกับเวอร์สาม
โมสองมันไม่เท่
เวอร์สองมันจะเป็นแบบแนวผู้ใหญ่ไง เป็นตัวหนังสือไง นั่นแหละ แล้วก็มี wristband ด้วยครับ wristband ก็เหมือนเดิม ยังขายเหมือนเดิมนะครับ อย่างน้อยทุกคนเอาไปเก็บไว้ทำเป็นที่ถูพื้น หรือจะเอาไปห้อยห้อยเล่น หรือจะเอาไปแบบทำอะไรก็ได้กับมันอ่ะ ถือว่าเป็นของที่ระลึกจากผมก็ได้ทุกคน
สะสมไง
ใครจะเอาก็คอมเมนต์ได้ทุกคน ช่างมันเถอะ เรายอมขาดทุนในตอนนี้แล้วค่อยไปพัฒนาดีกว่า คนที่เขาทักข้อความมาแล้วบอกมีปัญหาเนี่ยผมก็ได้โอนเงินคืนไปแล้วนะครับ นั่นแหละ ไม่ต้องส่งของคืนมา คือเอาเสื้อผมไปเลย เอาไปทำอะไรก็ได้ คือเสื้อที่มันมีปัญหาก็เอาไปถูพื้นเอาไปทำอะไรก็ได้ครับ หรือว่าจะยังใส่อยู่ก็ได้นะทุกคน แต่ว่าผมก็โอนเงินคืนให้นะ ถือว่าเป็นการแบบเหมือนเป็นคำขอโทษแล้วกันนะที่มันมีปัญหา เดี๋ยวต่อไปก็จะหาร้านให้มันดีกว่านี้นะครับผมที่มีคุณภาพนะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยความผิดพลาดณตรงนี้ คือเสื้อมันก็มีสภาพการใช้งานของมันนะครับ แต่นี่คือมันไปเร็วเกิน ซักครั้งเดียวคือไปเลยอะยับยุยี่ไปหมดเลย แต่ว่ารีดช่วยได้นะครับผม วิธีรีดก็คือกลับผ้าให้เป็นอีกด้านหนึ่ง แล้วก็รีดทับลายสกรีนไปก็จะเรียบเลย แต่ว่าช่วงนี้ก็จะไม่มีเสื้อ วี หนึ่ง กับ วี สาม ขายแน่นอน มีแค่ วี สอง นะครับ สั่งซื้อได้ที่เพจ PortoShop หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็มีเป็น wristband ด้วยนะครับ วี สาม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ไปแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ